ค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะแอดมินก็ได้พาพี่พาน้องมาวัดกุดแห่จังหวัดอุดรธานีนะคะก็มาเบิ่งสายบุญนะคะ สายบุญเพิ่นก็มาเรื่อยๆค่ะ เลขออกแล้วเพิ่นก็มาเรื่อยๆมาทำบุญคือเก่านะคะ ทางวัดเฮาก็กำลังสร้าง ก่อสร้างสร้างประตูโค้งสร้างพญาจระเข้นะคะแต่ละจุดก็สร้าง นะคะแอดมินก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเห็นจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นกำลังสร้าง อยู่ในช่วงก่อสร้างนะคะ เงินที่ทางวัดได้มาเพิ่นก็มาสร้างต่อ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ็ดบุญไว้ก็สิได้บุญนำเพิ่นนะคะเพิ่นสร้าง รื้อหลังคาออกหมดเลยค่ะ รื้อหลังคาแล้วก็สร้าง นะคะเอาดินมาเทเอา ทรายเอาปูนมาเท
ย่านเฮียจะได้แห้งตกซ้ำ
ค่ะ
อยู่แต่ว่ามันเงินมันหาง่ายกันอาชีพขนส่งน่ะแต่ว่ามันก็เสี่ยง เสี่ยงหยัง เสี่ยงรับนงรับในเนี่ยยางตรงยางแตกเขามาตรงมาต่ำมาส้นแน่นี่ล่ะ
นะคะแอดมินก็สิพาไปส่องตัวเลขนะคะ
แนวที่ว่าเสี่ยงอะ
ไปเบิ่งนำ สายบุญ
จ้าเด้อ
เพิ่นมาส่องเลขนำแข่จระเข้ใหญ่นะคะ จระเข้หินตาสีเงินตาสีทองคนก็สิมาส่องทุกมื้อนะคะ แล้วแต่ดวงไผโชคไผดวงมันนะคะ ปู่เพิ่นก็สิโปรดภายลูกเต้าเล่าหลานมาแต่ทางไกลเพิ่นให้ซุคนแล้วค่ะ ดวงคนเฮาตาคนเฮาก็บ่คือกันนะคะผู้ลางคนก็เห็นโตที่จะออกผู้ลางคนก็ เห็นโตที่จะบ่ออกนะคะ คือมันก็เบิ่งได้หลายอย่างเลขหลายโตก็คือมันหลายรางวัลนะคะ ซื้อเลข2โตไปถือ6โตก็มีอยู่ที่ดวงเฮานะคะ แอดมินก็สิพาไปถามเบิ่งเขาเจ้า เห็นบ่ค่ะ
ยังเห็นอยู่จ้า
เพิ่นมาส่องอยู่ตาเพิ่นเอาโทรศัพท์ส่องเขาเจ้าเห็น3โตเลยพ่อเนี่ยตาโตสีทองงวดบางผ่านมาเนี่ยเห็น538เลย เพิ่นเอาโทรศัพท์ส่อง บางคนก็ส่องน้ำหิน น้ำเกล็ดเพิ่น พ่อเรากำลังส่องอยู่นะคะ เพิ่นกำลังเอาโทรศัพท์ส่องอยู่
เป็นสัตว์เลย เนี่ยค่ะ59นะคะ
หาหยังแม่แม่เห็นหาหยังจ้ะ
แม่เห็น595
595 สามตัวเลยว่ะจ้ะ
แม่นจ้ะ
ป๊าด ปู่เพิ่นให้บารมีแม่เห็น สามตัวเลยพี่น้องบางคนก็เห็นสองตัวแต่ว่าแม่เราเห็น595
เห็น 595
595 จ้ะ595เม็ดเดียวเลยเนาะ สามตัวเลยแม่เคยมาบ่จ้ะ
มาเที่ยแรก
ถืออ๋อหัวตะมาเที่ยแรก
แต่ว่าก็ได้นำเพิ่นอยู่
จ้ะ
แม่ก็เบิ่งอยู่ใน YouTube
จ้ะ
แม่ได้นำเพิ่นน่ะ39ก็ได้บ่หลายดอก
สาม จ้ะก็
การได้มา38บ่หลายก็เลยมื้อนี้ได้มาบริจาค
เอาถือซุงวดตัวนี้เว้าอยู่นี่
ได้มาบริจาคนำเพิ่นงวดละพันมื้อนี้บริจาค2,000
จ้าโอ้ยงวดนี้สิบ่ได้200,000ซั่นติแม่บริจาค 2,000
แม่ว่าสิเอา2 ล้านพู้นแหล้ว
อู้ 2 ล้านโอ้สาธุให้แม่ได้เด้อแม่เด้อ
จ้า
แม่เห็นสามโตพุ่นแม่
สาธุ แม่ได้นำเพิ่นอยู่
จ้า
อันเบิ่ง YouTube
จ้าจ้า
แม่ก็เห็นแล้วแม่ก็เชื่อแม่ก็ซื้อแหม
จ้าเบิ่งช่องลูกนำแหน่เด้อจ้าลูกช่องเปิดใหม่
จ้ะ ช่องอิหยังเนาะ
ช่องเดี๋ยวเราสิเอานามบัตรให้หนูย้านกล้องมันติง นะคะ งวดที่แล้วหนูพาแม่เพิ่นมาถูเพิ่นเห็น38เม็ดเดียวเพิ่นก็ถูกอยู่นี่แหละถูก300เงิน
พารวย
จ้านนทิยา พารวยเพิ่นถูอยู่ก้อนสีดำๆเพิ่นเห็น 38 เพิ่นถูก300เพิ่นว่าสิมาที่14เพิ่นสิมาอยู่เพิ่นนัดหนูอยู่ว่าเพิ่นสิมา
โอ้ อ๋อ จ้ะ
เพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นถูคราวเดียวเพิ่นก็เห็น แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นสามตัวคือแม่เด้ส่วนมากคนมาถูเห็นแค่สองตัวมีแม่นั่นล่ะเห็นสามตัว
จ้ะ
ปู่เพิ่นสิให้นะคะบารมีปู่ให้ลูกหลาน
ค่ะ มายากยากบ่รู้จักบ่รู้ที่ทางเดะ
จ้ะเพิ่นก็พามาถือคือเก่าเนาะปู่เพิ่นให้คันเฮาตั้งใจมาเพิ่นก็พามาจนได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ตั้งใจมา ค่ะ ตั้งใจมาก็เลย อยากได้ลั่นวาจาว่าสิมาวันจันทร์จะ
มา จ้ะ
สิมาร่วมทำบุญนำเพิ่น
จ้าแม่
คือได้บ่หลายดอกได้มาสองงวดได้ 39ได้38เนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เลยอยากมาทำบุญนำเพิ่นลั่นไว้ว่า
จ้ะ
เอาคันถูกงวดนี้ลูกสิทำบุญนำเด้อ 1,000 งวดก่อน1,000ก็เป็น 2,000มื้อนี้เลยได้มาทำร่วมบุญนำเพิ่น
จ้ะ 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 งวดนี้ให้แม่ถึงได้หลายเด้อแม่เด้อ
จ้าสมพร
ค่ะแม่เราก็บ่แพงนะคะเราก็แบ่งปัน เพิ่นเห็นตัวใดเพิ่นก็ว่าตัวนั้นนะคะ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะลองเบิ่งมันก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะแม่เนาะ
ลองเบิ่ง ค่ะ แม่นคันแม่รู้แม่ก็สิซื้อหลายๆพู้นแหล้ว
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้
<laughs> แต่ว่าสิเอาตามเจ้าของเห็น
งวดบางอย่างนี่เพิ่นเห็น38แม่เพิ่นก็ไปซื้ออยู่นี่เพิ่นก็ซื้อ538
ตามสายตา
2ใบเด้อ
จ้า
เพียงแต่ว่ามันถูกสามตัวหลังสามตัวหน้าบ่ถูกเพิ่นบางซั่นเพิ่นก็ได้12ล้านล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปซื้อไว้
โอ้งวดนี้ล่ะแม่สิเอา
จ้ะ
12
แม่เพิ่นก็บอกแล้วนะคะย้ำแล้วเพิ่นเห็นเลขสามตัว595เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแป๊บเดียวเพิ่นก็เห็น เพิ่นขอปู่เฮานะคะบารมีปู่ซอย เฮาเป็นคนตาธรรมดาบ่แม่นตาทิพย์แต่ว่าขอบารมีปู่ปู่ก็ให้เห็นโตเลขนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เพิ่นมีความเชื่อเพิ่นก็ถืก ส่วนมากที่มาซุมื้อนี้เพิ่นถืกเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะคะ มาตามสายบุญตามบารมีปู่มาหลงทางบ่จักทางมาก็เพิ่นก็เฮ็ดให้มาจนได้นะมาฮอดวัดจนได้เพราะว่าเฮาตั้งใจมามันหลงทางเพิ่นก็พาลูกพาหลานมาจนฮอดวัดนะคะ เพราะว่าเฮาตั้งใจมา เพิ่นก็เฮ็ดให้มาฮอดวัดคือเก่า ก็บ่มีผู้ใดสิมาแล้วบ่ฮอดวัดนะคะมาฮอดวัดทุกคนนะคะมันอยู่ที่ความเชื่อ แล้วก็ ปู่เพิ่นสายบุญของเพิ่นลูกเต้าเหล่าหลานนิสัยเพิ่นก็ให้มาฮอดวัดทุกคนนะคะ แอดมินก็ มา แทบ ทุกสองมื้อมาค่ะ มาขอโชคขอลาภมาเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่ได้มานะคะก็มา นำแนวทางโชคลาภไปฝากพี่ฝากน้องนะคะ แม่เพิ่นก็ย้ำมานะคะว่าเลขเห็นเลข3ตัวอย่าลืมนะคะเด้อเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะเวลาซื้อก็ตัดหน้าตัดหลังนำแล้วก็ซื้อ595 565จังซี้ค่ะ ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ